ซอยจุเนื้อครับ มาครับกินข้าวนำกันครับ มีตับ มีสามสิบกีบ มีเนื้อสันงามๆเลยครับเบิ่งเนื้อ ไม่ใช่ปลาทูน่านะครับ นี่คือเนื้องัวนะครับ กับแจ่วขี้เพี้ยขมๆครับ กินข้าวนำกันครับ กราบสวัสดีนะครับ มาครับกินข้าวเช้านำกันครับซอยจุครับ แสงสีทองกำลังโผล่นะครับ ไก่จิกัน แสงสีทองกำลังโผล่พอดีมาครับ กินข้าวนำกันครับ ที่จริงคนว่าแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าเขาว่าแสงสีทองนะครับ แสงสีทองฮู้ว่ามันอยู่ช่วงใดครับ แสงสีทองมันมีแสงสีทอง แสงสีเงินนะครับ ถ้าผู้ใดเคยเป็นทหารก็สิรู้นะว่าแสงสีทองมันอยู่ช่วงเวลาใด แสงสีเงินช่วงเวลาใด แสงทางทหารมันอยู่ช่วงเวลาใดนะครับนะ มาครับกินข้าวกันครับ นี่ซอยจุเนื้อสันนะครับงามอีหลีปานปลาทูน่าเลย แจ่วข้นมาก อืม อืม ขม <laughs> สูตรผมนี่ใส่แต่ขี้เพี้ยอย่างเดียวครับ บ่ใส่ดีครับ อืม มื้อนี้ได้ สามสิบกีบ อื้อหือ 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 ตามด้วยตับ ฟ้า นี่ ตับสดๆ จิ้มแจ่วขี้เพี้ย อื้อหือ มากินข้าวบัดเนี่ย สามอย่างนี้ก็รสชาติที่แตกต่างกันไปนะครับนะ ตับก็สิออกหวานๆแหน่ เนื้อก็สิเป็นแบบอ่า รสชาติของเนื้อนะบอกบ่ถูกแต่อันนี้ก็สิแบบกรุบๆกรอบๆแหน่ สามสิบกีบ อืม บางคนก็มัก มักเอาสามสิบกีบไปพันกับตับ แล้วแต่คนมักนะครับนะ อืม แซ่บขนาด ของกินของแซ่บมันอยู่ที่คนมักนะครับนะ คนเรามักบ่คือกันบางคนน่ะ ว่ากินแบบนี้มันแซ่บ บางคนว่ากินแบบสุกมันแซ่บก็แล้วแต่คนมักนะครับ บางคนว่ามักมักกินอ่าอิหยังล่ะ บ่มักกินเนื้อเขาก็ว่าเนื้อมันคาวแต่สำหรับคนมักกินเนื้อเขาก็ว่าเนื้อมันแซ่บ <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็ เอาที่เรามักนะครับเอาตามใจเราที่เรามักล่ะครับกินข้าวเนาะ มักกินแบบใดก็เฮ็ดกินแบบนั้นครับ แต่ว่าเนื้องามอีหลีมื้อนี้ ปานปลาทูน่าเลยแดงๆ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เข้าเบิ่งๆแล้วก็กดไลค์คือสิบ่ลำบากนะแค่กดไลค์ซื่อ เข้ามาคอมเมนต์นะครับกดกดไลค์ให้แหน่ อืม บอกเลยสามสิบกีบเพิ่น สดมากกรอบเสียงเสียงยำดังกรุบๆมันกรอบครับ แกงผักสะระแหน่ อืม แซ่บอีหลี ผมว่าถ้าคนเคยกินนะ น้ำลายไหลนำเบิดเลยน้ำลายไหลนำเบิดเลยผมว่านะ แต่สำหรับคนบ่เคยกินก็ว่าสิว่ามันคาวบ่มันสิคาวบ่เด้ โอ้ยน้ำจิ้มก็แห้งโพดอะ หือ มาข้าวเหนียวดิเอ้า มาแล้วเดี๋ยว หือ เดี๋ยว แกงถือมาหน่อยเดียว บ่ได้มาเผื่อไก่ สามสหาย สามกษัตริย์ นี่ นี่ สามอย่างเลยครับ นี่ อืม เสร็จยังให้เบิ่ง อืม อืม ปิดบัดนี้ ปิดไว้ จะแก้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยแจ่วก็แห้งแล้วโอ้แดดมาแล้วครับ ฟ้าวกินแล้วนะครับแดดมาแล้ว อืม อืม แดดก็โอ้ย สิให้กินแล้วเนี่ยก่อนเนี่ยก็บ่ได้เนาะ ตอนนี้ก็มีผู้ชมสองคนนั่งอยู่ข้างหน้า <laughs> ข้างบ้านครับนั่งเบิ่งผมกินคือสิน้ำลายไหลนำมันเนาะ <laughs> บ่เอิ้นดอกเด้อเปลือง ฟ้าวกินฟ้าวไปก่อนครับ แดดมาแล้ว อืม เอาละเอาละบ่ไหวละแดดมาแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแทนนี่ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับแดดมาแล้วต้องฟ้าวไปแล้วครับ